สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครจะไปเชื่อคะลูกค้าได้รถสี่ประตูสวยๆไว้ใช้งานเลย คันนี้ค่ะลูกค้านะคะนิสสัน navara ตัวยกสูง สองจุดห้า caliber คันนี้ NP สามร้อย นะคะลูกค้า ได้รถปี สิบห้าจุดสิบหก บอกเลยว่าโคตรคุ้มราคาโคตรดีเลย เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆคันนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะ ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยคุ้มมากๆนะคะพวงมาลัย multifunction ให้แล้วเรียบร้อยได้รถเกียร์ออโต้คอนโซลด้านหน้าสะอาดมากนะคะ ตัวเบาะหนังบอกเลยว่าตึงๆ คันนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะ ภายนอกภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอน นี่เป็นสภาพแรกรับเข้าสะอาดสะอ้านโคตรโคตรสุดๆเลย ได้รถสวยๆสีนี้นะคะโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ อยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะคะ ฝากไว้หน่อยนะนะคะ แล้วก็ดูคลิปเต็มให้จบแล้วติดต่อเข้ามา ช่องทางการติดต่อนะคะ อยู่ให้ไว้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะ ลูกค้าขาสามารถนะคะ ติดต่อหรือเพิ่มเพื่อน add ไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะใครอยากได้คันนี้ด่วนๆนิดนึงนะลูกค้ามีแค่หนึ่งเท่านั้นใจเย็นไม่ได้ ชอบคลิปนี้นะคะ ชอบคันนี้ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลย ทักแชท add ไลน์ได้นะคะ เจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เห็นสีสวยๆแบบนี้นะ ยืนโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ไหมลูกค้าคะวันนี้คุณเพิ่งลง trailer มาสดๆร้อนๆเลยลูกค้าค่ะ สาวกนิสสันพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หน่อยนะคะ ลูกค้าขาหรือใครที่นะคะเป็น เอฟ ซี ช่องอยู่แล้วค่ะลูกค้านะคะ สามารถมาชมในส่วนของตัวรถคันนี้ได้นะคะ ใครไวใครได้กับนิสสัน navara สองจุดห้า ตัว อี แอล คันนี้ Caliber เป็นตัว NP สามร้อย นะคะ ปี สิบห้าจุดสิบหก ลูกค้าโคตรสวย เครื่องยนต์นะคะ วี จี เอส Turbo นะคะ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo โคตรสวยลูกค้า ไม่รู้จะพูดคำไหน อยากให้ลูกค้ามาเห็นมากเลยค่ะ ลูกค้ามาทดลองขับได้เลยคันนี้ นี่คือสภาพแรกรับเข้ายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ถ้าเก็บงานจะเนียบแค่ไหน นี่คือนะคะ รถที่รับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่หนักมาแน่นอนนะคะพลิกคว่ำไม่มีกับสีกอไม่ไม่มีไม่ทำแน่นอนค่ะลูกค้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถน้ำท่วมที่ลูกค้ากลัวกัน ที่นี่เราไม่ทำนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะลูกค้า ใครอยากได้คันนี้อย่าลืมนะคะ ดูคลิปแล้วติดต่อเข้ามา ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้สามารถทักแชท add ไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยลูกค้าขาชอบคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ รีบไวนะคะ ต้องไวนะ ช่วงนี้กระบะขายดีมากลูกค้าดูนะคะ ภายนอกของเขานะคะ ของน้องนี่สวยมากลูกค้านะคะ นี่คือถ่ายจากคันจริงตัวจริงไม่ได้ปรับสีไม่ได้ปรับแสงกล้องสดๆเลยนะคะ ดูนะคะ อิ๋วอยู่กับตัวรถค่ะ อิ๋วยังแบบโอ้โหสวยน่าใช้เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ดูตัวไฟนะคะ ลูกค้า ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เป็นหลอดส่องสว่างแบบนะคะ หลอดลูกแก้ว bi-beam แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ Daytime Running Light แบบฉ่ำๆสะอาดสะอาดเลยลูกค้าใสเนียนกริบมาก ภายหน้ากระจังหน้านะคะ แล้วก็แผงกระจังด้านหน้าลูกค้า อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะเจ้าของเดิมแบบโอ้โหดูแลดีสุดๆ แต่งหล่อมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ซื้อไปบอกเลยว่านะคะ ขับอย่างเดียวใช้งานอย่างเดียว ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งไปเติมไปเพิ่มอะไรแล้ว ไฟตัดหมอกจัดมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าดูนะคะ ตัวในส่วนของตัวไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้า ไฟด้านท้าย เจ้าของเดิมนะคะ จัดในส่วนของครอบไฟมาให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมอะไรเลย ซุ้มลงซุ้มล้อนะคะ รอยขีดรอยข่วนแทบจะไม่มีรอยต่อระหว่างกันชนแนบชิดสนิทนะคะ ตัวดุมล้อไม่มีน็อตหลุดใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้า แค่ดุมล้อนี่ก็เป็นหมื่นแล้วลูกค้านะ เจ้าของเดิมดูแลแบบไม่รู้จะคุยยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง ลูกค้าได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้ม เหลี่ยมสีตัวรถบอกเลยว่าชัดนะคะเหลี่ยมสีตัวรถชัดมากๆ ฟิล์มไม่มีลอกไม่มีร่อนค่ะลูกค้านะคะ แล้วฟิล์มแล้วก็ฟิล์มอ่ะใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ คุยคือเจ้าของแบบออปชั่นมาให้เต็มแล้วอะแต่งมาให้เต็มแล้วค่ะลูกค้าคือคันนี้อะได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ดูด้านล่างค่ะ ในส่วนของตัวเบ้าตัวโช้คนะคะ ลูกค้านี่เห็นไหม เบ้าโช้คนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่มีหักไม่มีฉีก ไม่มีตัดต่อตัดแต่งใดๆทั้งสิ้น แล้วดูตัวยางค่ะ ตัวยางนะคะ โหไม่รู้จะพูดยังไง สองหกห้าทับหกศูนย์ คันนี้ อาร์ สิบแปด ได้ยางขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวแม็กดู แม็กลมดำนะคะ ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ นิสสันแท้โตโยต้า เอ้ยนิสสันแท้โตโยต้า พูดผิด นิสสันแท้ๆเลยนะคะอันนี้ โอ้โห นะคะ รถมีหลายคันมา มีมากกว่า ห้าร้อย คัน บางทีก็งงไปหมดนะคะ คันนี้ก็คือแบบหืม ไม่รู้จะพูดยังไง สวยจริงนะคะ ใครสะดวกเข้ามาค่ะ เชิญเรียนเชิญเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ มาได้เลยที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ เรามี สาม สาขาทั้งเสรีไทยด้วย แต่ถ้าลูกค้าจะเข้ามาติดต่ออิ๋วก่อนนะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้เบอร์เดียวเน้นย้ำเลยนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเน้นย้ำเลยนะคะติดต่อได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจดูนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้แล้วเรียบร้อย สวยเดิมแท้แน่นอน อ่ะมาชมในส่วนของสภาพด้านในกันบ้างดีกว่า นี่ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วนะคะก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ ตัวประตู ทุกคันเวลาอยู่รีวิวจะให้เห็นในตัวประตูเห็นไหมคะ ทุกอย่างที่มาจากโรงงานนะคะ แต้มสีโรงงาน เม็ดอาร์คนะคะ หรือไม่นะคะเอ่อจะเป็นรอยคีบนะคะ จากโรงงานก็คือทุกอย่างที่นะคะ เราดูเบื้องต้นว่ารถมันจะเดิมหรือไม่เดิมนะคะ อยู่ให้ดูได้หมดค่ะลูกค้า แผ่นพงแผ่นเพจแผ่นรับประกันทุกอย่างนี่ลูกค้าค่ะ เสมือนว่าเรามาเห็นรถตัวจริงได้เลย รถคันจริงได้เลยคันนี้นะคะ สวย เสา A เสา B นะคะ เสาหลักเสากลางทุกอย่างนี่ ไม่ขยับหัวน็อตไม่ไขไม่ใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวอ่าเม็ดอาร์คนะคะ ตัวสปอร์ตอาร์คลูกค้า อันนี้ดึงยากมากแสดงว่าคันนี้ ไม่คว่ำมาแน่นอนกล้ารับประกัน แล้วตัวเบาะตัวหนังแน่นๆ ตึงๆ คันนี้เบาะปรับแบบ manual นะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนหลังคาค่ะลูกค้า คันนี้เป็นกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะคะ มีในส่วนของกุญแจสำรองให้ด้วย มีตัวล็อกเกล็อกเกียร์ให้ด้วย อ่านี่ สุดยอด พวงมาลัย multifunction เดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไง อ่ะคันนี้ปุ่มนะคะ ปุ่มสตาร์ทแบบ push start นะลูกค้า เดี๋ยวหาปุ่มสตาร์ทก่อน อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เราเหยียบเบรกแล้วก็กดเลยนะคะ ลูกค้า นี่เครื่องแน่นค่ะ เหยียบทีเดียวติดเลยลูกค้าค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ รอหน้าจอแสดงผลขึ้นมาเราเห็นได้เลยว่าเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ แล้วก็โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลย คอนโซลสะอาดสะอ้านหน้าจอนะคะ โอ้ได้จอได้ได้จอ Kenwood ด้วยนะลูกค้านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งดูนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ไม่ใช่ manual นะ ตัวแอร์นะคะแอร์นะคะ ปรับได้เลยเย็นสบาย ภายนอกภายในสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวเรามีการสปาเบาะให้นะคะ ปรับนะคะ สภาพนะคะ เก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดเล็กน้อยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อไปสวยน่าใช้แน่นอนคันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี แล้วมาดูในส่วนของนะคะ ด้าน ห้องผู้โดยสารนะคะ ว่าเป็นยังไงลูกค้าดู ห้องผู้โดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านเลย แล้วก็มีแอร์หลังให้นะคะ เดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องแย่งอากาศกันนะ สะอาด คือไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าสวยนี่ดูด้านหลังไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เลยลูกค้า แค่เราไปติดเองเนี่ย มีต่ำๆสามสี่หมื่นเจ้าของเดินจัดมาให้แล้ว ซื้อรถคันนี้ออปชั่นเต็มขนาดนี้ได้เพียงราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกมากๆ ได้ตัว อี แอล ด้วยลูกค้ากล้องหลังมีมาให้ได้ตัว เอ็น พี สามร้อย ป้ายทะเบียน สาม ตัวอีกต่างหาก ห้าสองเก้า ลูกค้าโคตรสวย กล้องมองหลังกล้องถอยติดมาให้นะคะ ทุกอย่างล็อกอันนี้ใช้งานได้ดีนะคะ โคตรคุ้มโคตรดีเลยคันนี้ อยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามานะคะ ลูกค้านะคะ เจ้าหน้าที่เรื่องไฟแนนซ์นะคะ ไปหาถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะ ออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็รถสไลด์ก็มีบริการลูกค้าถ้าสะดวกถ้าใครอยู่ใกล้ ติดต่ออยู่เข้ามาได้เลยรีบๆเลยนะคะคันนี้อยากขายอยากให้ลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างมาชมต่อกันเลยค่ะ เรามาชมต่อในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ลูกค้า เครื่องแน่นมากนะคะ บอกเลยว่าเครื่องแน่นสุดๆไปเลยนะคะนี่นี่คือสตาร์ทเครื่องค่ะ ให้เห็นชัดๆนะคะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวเป็นแนวลูกค้า นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่กระดิกเลยลูกค้านี่คือแบบอยู่เต็มๆเลย เครื่องยนต์สะอาดมากนะคะ ตัวโครงตัวคานนะคะ แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบเลยคานซ้ายคานขวาอยู่รอดปลอดภัยกับคันนี้เครื่องไม่สั่นสตาร์ทแบบนี้ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เครื่องยนต์ไม่มียกไม่มีเปลี่ยน เพราะอะไร เพราะถ้าเครื่องยนต์มีการปรับนะคะ มีการยกแล้วมันไม่ตรงกับในส่วนของตัวเล่มทะเบียน เราไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นี่คืออีกหนึ่งนะคะ นี่คืออีกหนึ่งข้อที่เราจะสามารถแบบว่าไว้วางใจได้ เพราะที่นี่นะคะนะคะ การจัดไฟแนนซ์ต้องมีผลตรวจรถด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจรถทุกคันค่ะลูกค้านะคะ มีนะคะใบรับประกันการตรวจรถได้ สี่ ดาว ห้า ดาว สี่จุดห้า ห้า ดาวอยู่แล้วรถของเรานะนะคะไม่ต้องกังวล อยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาค่ะ สอบถามข้อมูลนะคะ หรือว่าจะปรึกษาเคสปรึกษารายละเอียดการออกรถได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดพันนะคะผ่อนอยู่ประมาณสักหกเจ็ดพันได้ลูกค้าขาถ้าลูกค้านะคะไม่สะดวกนะคะ ที่จะใช้เงินดาวน์นะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วจัดให้ทำให้เลย ชอบคันนี้ติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนรออยู่นะคะ ติดต่อมาค่ะ สวัสดีค่ะ